ไม่รู้ออกห้าเก้ามั้ง
ไม่รู้ออกห้าเก้า
อือฮะ
โอ้ไม่รู้ออกห้าเก้า
อือฮึ ไม่รู้ออกห้าเก้านะ
ไม่รู้ออกห้าเก้า
อืมไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอก
อือฮึ
แต่ไม่รู้ออกห้าเก้ามั้ง สามศูนย์หนู ติด
ดูสินี่ของหลวงปู่นะเนี่ยมาถึงเอาเลย
เจ็บนอกของเราไงทีนี้
ไม่นอน
ที่เนา
จานสามศูนย์สามศูนย์นะ
ตั้งไว้
ไอ้
ของใคร
เดี๋ยวเขาจะไปทำกู
อ๋อเขาจะไปทำให้ทำไมอ่ะ
อืม
ทำอะไรก็ทำไปวางตีกะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิ
นั่งไปนู่น เอานั่งไปนู่น
ไปเที่ยวไปก่อนดิ เกะกะที่ไหนเนี่ย
นะ
สามศูนย์โอ้
ไปไปไป
โยมก็ทำเองที่ล่ะ
เดี๋ยว
ไม่กินเหล้า
กุมารเขาลงประจำไหมแม่แม่
โอ้ยเขาบอกว่ามาด้วยดิ
อะไรกินเหล้า
เออนี่มากับเขานี่แหละ
กินเหล้าบอกคนไทยตาย
ไม่มีใจ
องค์ลงกุมารลง
เออมากับเขาเนี่ย
เจ้าติงเน่านะ
อยู่เฉยๆนะ
แล้วหน้าหลวงปู่ว่าใครกินเหล้า
แต่มาไม่ทำหรอกโยม มวนเอาไว้เลย
ตายให้เกิดให้
เออไม่ทำแล้ว
โอ้จริง
เดี๋ยวเอาเมียดเดี๋ยวเอามีดเสียบหัวมัน
เดี๋ยวทำเอง นั่งอยู่พอไหมนะ
พอแล้ว
อาตมาก็รู้สึกอาตมาก็ไปไหน ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไม่อายุน้อยอายุอายุไม่เยอะจะไปก่อนเมียนะนี่ จริงจริง จริง
จะทำมากไหม
ทำไปทำไป <laughs>
พูดเรื่องจริง
พูดเรื่องจริงอ่ะดึงไปเลย
กุมารอยากไป
กุมารไม่ไปหรอกแต่ อันนั้นอยู่ในนี่นะ
อ๋อครับ
อยู่น้ำผู้ป่วยนะ
อ๋อครับ
คนตายโหงอ่ะมันจะอยู่
กุมารเขาเข้าบ่อยอย่างใหญ่
บ่อยโอ้มาหาปู่ก็เข้า <laughs> อยากช่วยหลวงปู่เขา
มาหาปู อ๋อมาหาปูที่ไหนเข้าทุกที
ก็ไม่นั่นเหมือนกันนะทำไมรักษาก็ไม่นั่น
อ๋อ ก็มาช่วยทำงานปู่
มามาช่วยหลวงปู่
หลวงปู่อ๋อ มาช่วย กุมาร มายาวเถอะนี่สายยาวเถอะสายสิเอาสายสิญมายาวเถอะ เอาสายสิญมายาวเถอะ
เออเขาเขาเขาทำมาเขาก็จะให้ทำไป
โอ้นี่ครับกุมารข้างหลังนะเลขข้างหลังแน่นอนเลยนี่ ข้างหลังเลขอะไรสามศูนย์เนี่ย สามศูนย์ หลวงตา
แต่ก่อนหลวงตารักษาหาย
อ๋อ
ก็ไม่สบาย
ก็เลยบ้องบ้องก่อนหลวงตาอยู่
บอง
อย่างนั้นเกี่ยวเลยนี่
เออ
ไม่รู้เลย
เคย
มารักษาเฉยๆรักษาคน
เคยให้เลขไหม กลุ่ม
แต่ก่อนให้เดี๋ยวนี้
แต่เมื่อกี้นี้ก็ให้แล้วนะเมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรนะ มากันไหนออกกันนั้น
ให้เราหลวงปู่ว่าอย่าตัวนะอย่าตัว
หลวงปู่บอกอย่าตัวนะ แต่แปลกที่ว่าใส่เสื้อ
เราท่านไม่เคยบอก
สามศูนย์
เออเดินเลย
อืม
เคยเคย แล้วก็เคยเคยลูกตาเคย
เจ็ดสาม
คิดว่ามันเคยโตลง
เจ็ดสาม
พี่ นี่ มาจากไหนครับเนี่ยแม่
อืม
แม่
มาได้บังคือกัน หลวงปู่รวยเนาะ
แม่มาจากไหนแล้วนี่
นะ
มาจากทางไหนครับ
ฮะ
มาจาก
มาจากขุขันนี่นะ
คุกคันนี่แหละอ๋อ
จ้า
เรามาดูกุมาร
ฮะ
ทำพิธีนี่ทำอะไรกุมารเนี่ยคืออะไรนะ
มาช่วยคน
ไหน
ช่วยคนก่อน
อืม อันนี้จะเอาของออกบ่
อือฮึ
จุดธูปจุด
แล้วแล้วจะเข้ามาทำอะไรอ่ะ
มาดูพิธีกรรมกุมารนะ
ไม่ใช่ที่มาหาหลวงปู่อะทำอะไรอ่ะ
มาทำ โอ้มา มากราบท่านเฉยๆครับ
ฮะ
เห็นท่านศักดิ์สิทธิ์เลยมากราบท่านนี่แหละ
อ๋อ
อืมมากราบท่าน
มาจากไหนอะ มาจากไหนอะ
มาจากสังขะ มาอยู่ไหนนะ
กุมารอยู่ไหนถามยายนะกุมารไม่รู้
ไม่รู้อ๋อ เข้ามาแล้วไม่รู้อยู่ไหน
อือฮึ
แต่กุมารอยู่ประจำที่ไหนเนี่ยที่วัด ที่นี่ตลอดอยู่วัดตลอดบ่ กุมารอยู่วัดตลอด เวลามาก็มาช่วยหลวงตาตลอด
อืม
เลขข้างหลังเสื้อเนี่ยออกไหมนี่สามศูนย์เนี่ย
อืม
เลขข้างหลังเสื้อออกไหมสามศูนย์
อืม
ออกตัวไหน
อืม
ออกตัวไหนเลข
ไม่รู้
บอกหน่อยบอก เอฟ ซี หน่อย บอก เอฟ ซี หน่อย เอฟ ซี จะได้ชม ทาง YouTube
ไม่รู้ ไม่รู้ออกห้าเก้ามั้ง
ไม่รู้ออกห้าเก้า
อือฮะ
โอ้ไม่รู้ออกห้าเก้า
อือฮึ ไม่รู้ออกห้าเก้านะ
ไม่รู้ออกห้าเก้า
อืมไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอก
อือฮึ
แต่ไม่รู้ออกห้าเก้ามั้ง
อือฮึ ไม่ได้เรียนเลข ไม่ใช่ถามยายกุมารไม่เคยบอกเลย
จุดธูปกี่ดอกครับนี่ กี่ดอกครับ จุดธูปกี่ดอกครับ
ไม่ได้นับ
กำเอาเลย
อือฮึ
กำก็เก้า ห้าเก้าเก้าห้าพอดีกันแหละ นะนะ เอาตรงเป๊ะนี่เลย กำกำมือกำหนึ่งมือห้ามือกำเก้าห้าไม่รู้ออกเก้าห้าหรือเปล่าก็ใช่ถูกต้องเลย
มาไหว้เฉยๆใช่ไหม
ยังไม่ช่วยปู่
อะไรไม่ติดช่างมัน
อาลุง
อืม
กุมารนี่เขามาช่วยหลวงตาตลอดบ่
มาเวลาเขามาเขาช่วยตลอดนะ
ไม่มาใกล้เลย
อ๋อ
อ๋อเวลาเวลาเขามาเวลาเขามาเขาต้องช่วยหลวงตาตลอด
สมมติ คือเข้ามาปุ๊บกุมารก็เข้า
กุมารกุมารมันจะเข้าอยู่อย่างนั้นแหละ
เช่าแล้วก็จะช่วยจับ
ช่วยจับช่วยจัดทำให้
ถือ ทำพิธีให้
ทำวิธีให้หลวงตา
ดึงด้ายสายสิญจน์
ง่ายดึงได้ใส่สินไหว ดึงออกก็ดึงของออกช่วยหลวงตา
อ๋อ
กุมารก็รอดกับหลวงตาเลยถ้าไม่ได้หลวงตาก็ไม่รอด
นะครับ โอ้แต่ก่อนว่ากุมารหลวงตาหลวงตาเป็นคนดูแล
ตอนแรกกุมารก็มันไม่สบายต้องให้หลวงตารักษาที่ป่าช้านน
รักษาที่ป่าช้า
ครับ
อืม
ตอนแรกที่ป่าช้า
แต่แม่อยู่นี่
แต่เดี๋ยวนี้มาแล้วต้องช่วยหลวงตามาแล้วต้องช่วยกัน
คือถ้ากุมกุมารเข้าเขาจะไม่รู้ตัว
เขาไม่รู้ตัวหรอก
ไม่รู้ตัวนะ
ก็อย่างนี้แหละ นี่มันก็เข้าอยู่นี่
เข้าอยู่ยังไม่ออกเลย
อ่าเขา
ครับหลวงตาเป่าแล้วก็หายเนาะ
หาย
เป็นไรมาเนาะเป็น
ผีเข้า
พี่เข้า
อืม
อืม
ที่ไตโหงเข้า
พี่ไตโหงเข้า อืม พี่ไตโหงเข้า
อืม
เข้าไม่ออกเลยยังเพิ่ง
เขาไม่ออกเดี๋ยวก็หลวงตาให้เป่าออก
ญาติไม่ได้
ไปไปที่ไหนเนาะพี่ไตโหงเข้าไม่ออก
ไม่รู้เขาอยู่ที่บ้านนั่นคือขัน
ปรือขัน
ไม่ใช่บ้านเราในบ้านที่บ้านที่ขัน
ครับ ผีเข้าไม่ออก แต่กุมารถามว่าเมื่อกี้เลข
ใน
ไม่รู้ไม่รู้ว่าห้าเก้ามั้งกว่างั้นกินนี่
รถ เออในรถเขาเองมันว่าในรถเขาเองนะ
ห้าเก้าเออใช่
ไม่ตกตาของเป้
หลวงตาหลวงตาช่วยมันมีลูกศิษย์มาหลายกุมารไม่เคย ลูกศิษย์มาช่วย
ผีไตโหงเข้า
หลวงปู่
คือถ้าเส้นพรุ่งนี้ก็ก็เปิดนะมีอะไรในใจก็เปิดทั้งหมดนะพรุ่งนี้นะ
เส้นนะ
เข้าใจไหม
เบิกกันมาเด้อ เซมใส่จะละให้ให้มอนานาก็เบิกใส่เจ๊ชมอกเจ๊อันคุยเจ๊หายเจ๊แล้วมุนไอเจ๊เออเจ๊ก็จู้เจ๊จับหายไอเจ๊ลังเบิ้ม
ผีเข้าหรือปอบเข้าเขาเนี่ย
ไหน
ผีบ่
ไหน
ยาย
นี่นะ
ไม่
บอกว่ากุมาร
ไม่คนที่ป่วยนะจ๊ะ
อ๋อผีตายโหง
ผีไตโหงเข้า ยายอ๋อ ผีไตโหงเข้า อืม
ตายโหงก็ไม่ไม่ใครหรอกญาติตัวเองอะไรเข้าไปเขาอยากกินอยากอยู่อย่างนี้นะ
อ๋อ
คือเขาขอกินเราไม่รู้ว่าเขาขอเขาเป็นผีเขาขอเราจะรู้บ่
เขาจะรู้
เขาไม่ได้พูดเหมือนเราอย่างนี้นะเขาขอเขาเอาค้อนให้ทีนี่
ครับเอาคน
เราก็ทำ โยนอะไรดูก็เห็นเขามาเอาออกให้เขาไปกินอย่างนี้นะ
อืม
ทีนี้เขาก็หาย
ก็เลยมาให้หลวงปู่
จ้า
กุมารเป่าให้อีกทีหนึ่งจะได้มั่นใจ
หลวงปู่ให้เป่า
ครับ
ประมาณบางคนดึงไปผีไปทิ้ง
กุมารคนหนึ่งถือผีไปทิ้ง
ดึงญาติไป
ดึงไปที่
ไปหากินเอาไปให้กินนะ
โอ้ไปกินทางโน้น
เขากินก็หาย
อืม
โอ้จะได้กึบมันก็ดีนะเนี่ยอย่าลืมกึบเด้อ
อย่าลืมตุ๊บเด้อให้งวดจะนับเรื่องมากินเตา
อย่าลืม อย่าลืมกึบผีนี่ชอบกึบบ่
พี่ชอบคือให้น้อยมาเมียนเราแบบพี่มากับคนอย่างนั้นมา
อ่า อืม
แล้วโดยสร้างปฏิบัติ
ถ้าไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็เชื่อเนาะขนาดแม่หมด
อืมครับ
โบลมาบายนาทาโบลเหลืองไว้บ้าเรามาป่า น้องคุณมวยอยู่ได้เป็นเอง
คนเรามาดูว่าผีเข้านะครับ กุมารมาช่วย
ไม่ใช่
เออตามกรอบ
ผีไตโหงเข้า
อยู่เอาแปลเรียก
เอาเกียร์
เออหายแล้วครับผีเข้าเมื่อกี้นี้มาผีเข้าผีไตโหงเข้า
นี่จะทำนี่ โต โตตา
เล่นโอทีซีเลย
แล้วก็
แล้วมีอนาจารยังไง ที่ยุ่งทัน
โยสัตเข้ามิกโล
กุมารโจรเหรอ
เขาทำเขาทำอะไรเขาทำงานได้มั้งเนี่ยฮะ
เออ
ไม่เคยทำทำไม่ได้ทำไม่ได้ตอนนี้เหนื่อย
ไม่เคยทำ
เราไม่ทำได้เหนื่อยแต่ก่อนทำ
ไม่
เอ็มใจลูกไม่นะ
ก็ หัวใจตีบกระเพาะไม่ใบ
อย่าพูดเรื่องจริงเอ๊ะอย่าพูด
เออตรงไหนเนาะก็หัวใจรั่ว
เราก็รู้ชื่อหนูก็รู้
สับจา
อะไร
มากินเอง
อะไรวะ
เขาเรียกว่า
อะไรวะ
มาถิ่น
ไม่
มาทินทิน
มาถิ่น
มาถิ่นขอกินก่อนได้ไหม
เขา
เนี่ยมาถิ่น
เดี๋ยวเขาอยู่ทำงานอยู่นะ
ทินเขา
กุมารลงบน
จ้า
โอ้เดี๋ยวขอเลขกุมารหน่อยเด้อ
ขอเลข ขอเลขกุมารหน่อย
อะไร
ขอเลขกุมารน้อยจ้า
ขอเลขกุมาร
ไปเอากับแม่ตะเคียนได้ไหม
ไม่ได้ท่านมารถไหนก็รถนั่นแหละ
ท่านมารถไหนก็รถนั้นแหละ ทะเบียนนั่นแหละ
อยู่ในเสื้อกุมารหรือเปล่าด้านหลังนี่
อยู่ในซื้อ
สามอะไรเนี่ย
ฮะนี่คือเหรอ
สามศูนย์หมูสามหกก็สามอะไรเนี่ยสามแปดบ่
อย่าไม่ตัวเขาดื้อ
ไม่ได้ตัว
ไม่ได้สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับเดินทางมาที่ลานธรรมมหามนนะครับลานธรรมที่ คุณหารทุกคนครับ แต่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มาจุดขอเลขเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ พี่กิตบอกว่ามาจุดขอเลขตะเคียนท่านให้เลขเลขแม่นหลายคนก็มาขอโชคกัน อ่ะพี่กิต เห็นว่ามาจุดเอาเลขแล้วบ่
จุดแล้วค่ะ
จุดแล้วบ่
จ้า อันนั้นอันเก่าที่เขาจุด
อันนี้พี่กิตจุดได้
อันนี้พี่กิจจุดใหม่เมื่อกี้
ขอโทษเด้อเมเด้อนี่บ่จุดเมื่อกี้นี่บ่
จ้า
ตัวไหนพี่กิตนี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
โอ้สี่สี่หนึ่งนะครับทุกคนสี่สี่หนึ่งนะครับ
อันนั้นอันเก่าที่เขาจุด
อันเก่าที่เขาจุด อันเก่างวดนี้แล้วมั้งเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเอาไป
เก้าหกเหมือนกันนะครับ
ให้ เอฟ ซี ดูว่าเลือกเอาตัวไหน
เลือกเอาตัวไหนแต่สี่สี่หนึ่ง เห็นว่างวดที่แล้วก็ได้สามตัวเยอะหลายคนเนาะ
จ้า
แม่ตะเคียนนะครับโอ้ดูมีสารอยู่ด้วยนะครับแม่ตะเคียน
ดูแม่ยิ้ม
แม่ยิ้มใสเลย
เออแม่ยิ้มใสเห็นคนแปลกหน้ามาแม่ยิ้มใส
โอ้ แม่ยิ้มใสเลย
มา
โอ้
มาทางไกลด้วยนะ
มาทางสุรินทร์โอ้มาจากสุรินทร์สังขะไกลมากทุกคน ก็มาแม่ตะเคียนอยู่ที่คุณหารนะครับ
อำเภอคน
อำเภอคุณหารเนาะ นะครับ
ตำบลโพประสาน
นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่ตะเคียนลานธรรมตรงนี้นะครับเป็นสถานที่ลานธรรมและก็ศักดิ์สิทธิ์ นะครับท่านว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ หลวงตาท่านก็ให้แม่นนะครับท่านเขียนให้เลยนะหลวงตาที่นี่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเลขหลวงตาเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งเด้อทุกคนว่าได้ตัวไหนหลวงตายังไม่ได้ให้นะครับเราได้เลขสี่สี่หนึ่งกับแม่ตะเคียนไปก่อนงวดนี้นะครับ แม่ตะเคียนก็จะมีแม่ธรณี อยู่ด้านหน้านะครับนี่ทุกคน ครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับดูในศาลท่านก็รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ขลังนะเจ้าแม่ตะเคียน เดี๋ยวจะมาตามให้ เอฟ ซี ทุกงวดเลยนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนล้านธรรมหลวง ล้านธรรมหลวงตามนเอาหลวงตามนหรือเปล่าทุกคนนะครับถ้าพูดผิดขออภัยด้วยด้วยครับ นะครับเป็นเลขเราก็ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ดูก็อยู่ในป่านะครับอยู่ในป่า สถานที่ค่อนข้างที่จะ ศักดิ์สิทธิ์ นะวังเวงวิเวกนะครับ ดูจากน้ำส้มน้ำแดงก็เยอะนะครับคนมาขอเยอะ นะครับทุกคน อันนี้เด้อเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะ สี่สี่หนึ่งนะทุกคนสี่สี่หนึ่งเด้อ สี่สี่หนึ่งเด้อแม่บองโอนกรุบกรุบนี่นะครับสี่สี่หนึ่งเด้อแม่เด้อ ให้แม่นๆนะครับเปิดให้ลูกหลานเปิดให้ทางช่อง พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาลิติเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติให้ เอฟ ซี เงินรองไล่กระเป๋า เงินทองไหลมาเทมาใส่กระเป๋าให้เต็มนะทุกคนนะครับลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยนะครับ สี่สี่หนึ่งนะครับจับไปดูเด้อครับเสียงโชคไปดูนะครับ ไม่พลาดนะครับจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ดูนะครับ สี่สี่หนึ่งนะครับ ในตัวเลขนะ ทูบที่เขาจุดก่อนก็เก้าหกหกเก้านะครับก็ลองดูนะครับ เลขมีประมาณนี้นะครับก็ไม่เยอะ อ่ะก็ขออนุญาตลำลากันไปนะทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยขอบคุณครับสวัสดีครับผม